นัชชามาแล้วค่ะ
เฮ้ย นี่ทำไมสัตว์ประหลาดต่างดาวมันมาทำในโลกเราเนี่ย สัตว์ประหลาดไซเรนเฮดใช่ไหมเนี่ย มาทำอะไรที่โลกของเราเนี่ย มันจะมาสำรวจอะไรอยู่ ฮะตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกมา เฮ้ยทำไมมันมาจับตุ๊กแกไปล่ะ เฮ้ยมีปลาหมึกกับหอยด้วย ปลาหมึกกับหอยก็ถูกจับไป มันจับไปทำอะไรอ่ะสัตว์ประหลาดเนี่ย อย่าบอกนะว่า ไดโนเสาร์ก็ถูกจับด้วยอ่ะ ไม่จริงนะมันจับไปทำอะไรเนี่ยเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยอย่านะไดโนเสาร์รีบวิ่งเดี๋ยวถูกจับแล้ว โอ้ยไม่ทันซะแล้วไดโนเสาร์ถูกจับแล้วนะชา อุ้ย มีเอเลี่ยนด้วย เอเลี่ยนต่างดาว โอ้โหมันเดินไปไหนแล้วเอเลี่ยนต่างดาวมันเดินไปไหนแล้วเนี่ยอย่าบอกนะ มันจะจับเอเลี่ยนไปด้วย ไม่จริงนะนี่มันเอเลี่ยนพวกเดียวกับกับแกนะ นานมันจับเอเลี่ยนไปจริงๆด้วย โอ้โหก็อดซิลล่าทำลายเมืองใหญ่เลยอะ หรือว่าหรือว่า มันจะมาจับก๊อตซิลล่าด้วยเนี่ยนะชา พอว่าใช่แล้วมันมาจับก๊อตซิลล่าแน่เลย นั่นไงมันกางตะข่ายจับก๊อตซิลล่าไปแล้วอะ เฮ้ยว่าแต่มันจับไปทำอะไรเนี่ยเฮ้ยมันจับขังกรงไว้ด้วยอะ มันจับสัตว์ต่างๆไปทำอะไรอะ หรือว่าอ๋อปานบอกว่าไม่ใช่มนุษย์ นี่ไงเจ้าไซเรนเฮดตัวที่จับสัตว์ประหลาดไปต่างๆอะ เฮ้ยมันปล่อยอะไรลงมาแล้วอะ มันปล่อยอะไรมา เฮ้ยนี่เครื่องอะไรอะ มันดูดตุ๊กแกตัวเมื่อกี้ไปแล้วอะที่มันจับมา หรือว่ามันจะจับสัตว์ต่างๆไปทดลองอะไรหรือเปล่าเนี่ยเจ้าไซเรนเฮดเนี่ย นั่นมันดูดตุ๊กแกไปแล้ว มันดูดเอเลี่ยนเข้าไปด้วยนะชา โอ้โหสัตว์ทะเลมันก็ดูดไปนะ มีทั้งหอยกับปลาหมึกก็ถูกดูดไปด้วย แย่แล้วมันจับไปทำอะไรอ่ะโอ้ยทีเล็กก็โดนดูดด้วยรีบทีเล็กรีบวิ่งหนีเร็ว รีบวิ่งเร็วโอ้ยวิ่งไม่ทันแล้วถูกมันดูดเข้าไปในเครื่องนี้แล้วอ่ะมันเครื่องอะไรเนี่ย โอ้ก๊อตซิลล่าสู้สู้ก๊อตซิลล่าสู้สู้ โอ้ไม่ไหวต้านพลังมันไม่ไหวอ่ะ ก๊อตซิลล่าร้องคำรามใหญ่เลยนะ โอ้ขอความช่วยเหลือใหญ่เลยอ่ะ เอ๊ะว่าแต่มันจับไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ตุ๊กแกตัวเมื่อกี้กลายเป็นไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกไปแล้วอ่ะ ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์เมื่อกี้กลายเป็น ไซเรนเฮดหัวทีเร็กซ์อ่ะ โอ้ หรือว่าไอ้เครื่องนี้มันเป็นเครื่องแปลงไซเรนเฮดนะ มันจับสัตว์ไปทดลองแปลงร่างเป็นไซเรนเฮดนี่เอง นั่นไง ไซเรนเฮดหัวปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกที่ดูดไปเมื่อกี้กลายเป็นไซเรนเฮดหัวปลาหมึกเลย ใช่แล้วล่ะไอ้เครื่องนี้เป็นเครื่องแปลงไซเรนเฮดแน่ๆเลย ไม่ว่าอะไรที่ถูกดูดเข้าไปจะกลายเป็นไซเรนเฮดหมดเลยอะ นั่นไงไซเรนเฮดหัวหอยอะที่มันถูกดูดเข้าไป โอ้ท่าทางจะดุร้ายซะด้วยนะนะชา นี่ไงไซเรนเฮดหัวเอเลี่ยนก็มีนะ โอ้ยไซเรนเฮดหัวก๊อตซิลล่าทุกคน โอ้ยน่ากลัวมากเลย มันจะ โอ้ย มันขนไซเรนเฮดที่มันแปลงเมื่อกี้ไปไหนอะขึ้นรถไฟไปด้วยอะ นั่นไง แบคคิโอโซลัสไดโนเสาร์คอยาวโดนไซเรนเฮดอะ เอาเครนยักษ์จับไดโนเสาร์ลากไปกินแล้ว โอ้ยน่ากลัวมากเลยอะ ฮะ ขนาดเจ้าทีเล็กนะ ยังโดนเคนยักษ์จับไปได้เลย นั่นไงแม่มาตามลูกแล้วนะ ลูกมันถูกจับไปอ่ะแม่มันร้องใหญ่เลย เคนยักษ์ปล่อยลงมานะ เอ้ยนั่นมันไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกนี่ทำไมมันจับไทรเซราทอปไปขนาดนั้นล่ะโอ้ยตัวอื่นวิ่งหนีแล้ว ไซเรนเฮดมันออกอาละวาดไล่จับไดโนเสาร์ไปหมดเลยอ่ะ นั่นนั่น ไซเรนเฮดซูเปอร์แมนมันเอารถมาขนไดโนเสาร์ไปแล้วอ่ะ เอาแล้วโอ้ยขนาดว่าทีเร็กยังโดนจับใส่รถเลยอ่ะ เจ้าทีเร็กซูเปอร์แมนนั่น มันขนไดโนเสาร์ไปไหนกัน เอ้ยมันเอาไดโนเสาร์เราไปต้มกินแล้วอ่ะน้องนชชา ทำยังไงดีอะไดโนเสาร์เราถูกต้มหมดแล้วอ่ะ ใครจะช่วยได้ แย่แล้วอ่ะทีเล็กเราอ่ะล้มไปซะแล้ว
เสร็จเราเสร็จแล้ว
มันจับทีเล็กเราไปกินแล
อ้ร่อย
ว
งำงำงำ
แย่แล้วกินไปครึ่งตัวเลย
เรียบร้อย ฮ่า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 
กินแล้วยังเลอเสียงดังอีกอะเนี่ย
ลาบปากแล้ววัน
ไม่นะไม่นะมันจับไทรเซราทอปส์เรากินอีกแล้ว
นี้ อร่อย งำงำงำ
เจ้าพวกนี้มันร้ายกาจซะจริงๆเลย
เรียบร้อย
เลอเสียงดัง
ฮ่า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 
น่าเกลียดชะมัดเลยเจ้าพวกเนี้ย ใครอยู่ใกล้ๆโกโกวา มาช่วยหน่อยโกโกวา ไม่งั้นนะหมดจุลศิษย์ปาร์คแน่ ยิงมันเลย
ฮ่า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 
โอ้โหเจ้าตัวสีเขียวมันจับคนด้วยเหรอนะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออ
สุดยอดโกโกวาจัดการได้แล้วหนึ่งตัว
ใครหน้าไหนข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้น
เดี๋ยวก็รู้
อย่าทำเป็นได้ใจให้มันมากนักนะ
ยิงให้มันไส้แตกเลย
เจอข้าหน่อย
สู้เขาโกโกวาสู้เขา
ฮ่าฮ่าฮ่า กระจอกจริงๆ แน่จริงก็เข้ามา ไม่เจ็บไม่คันจักรจี้จักรจี้เฉยๆนะ
เฮ้ยดูเหมือนไม่เป็นไรเลยอะ
กลับไปคุยกับลากมะม่วงซะ
โอ้โห มันเตะโกโกวาเรากระเด็นหายไปเลยอะ ขอกำลังเสริมหน่อยเร็วโกโกวาโดนเตะกระเด็นไปแล้วนะ ว้าวคุณฮักมาช่วยเราแล้วรู้จักยักษ์สีเขียวไหมล่ะ แกเสร็จแน่ฮ่า
มาเลยฮักตัวเขียว แน่จริงก็เข้ามา เจอข้าหน่อย
คุณฮักสู้เขานะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเก่งมากอย่าไปยอมแพ้มันล่ะ
อี อะอูอะ
อย่างนั้นล่ะ
เออ
สุดยอดคุณฮักจัดการได้แล้วหนึ่งตัว
ฝากไว้ก่อนเถอะ คิดว่าข้าจะกลัวฮักตัวเขียวกระจอกกระจอกหรือไง
หัวหน้ามันมาแล้วเหรอเนี่ย คุณฮักระวังด้วยนะ
แน่จริงก็เข้ามา เจอข้าหน่อย
โอ้โห สู้กันใหญ่เลยอ่ะโอ้โหอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อี อะ อูอะ
อย่างนั้น
อู ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าจะมาสู้คุณฮักเราได้ยังไง
หน่อยนะแก
อ้าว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 
อย่าทำเป็นได้ใจ
เจ้าตัวสีแดงยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
ให้มันมากนักนะฮักตัวเขียว
มันจับคนซะด้วยเจ้าตัวเนี้ย
อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้น
คุณฮักจังหวะนี้แหละ
อี อะ
ซัดมันให้เต็มที่ไปเลย
อู อะ
โอ้โห
ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวจะมาแก้แค้นใหม่
เป็นยังไงล่ะตัวหงิกตัวงอเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดคุณฮักก็ช่วยไดโนเสาร์ได้ทุกตัวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกต่อไปบ๊ายบาย